ขณะนี้พระสงฆ์ก็กำลัง เสด็จลงมาหลังจากอธิษฐาน ในข้อวัตรปฏิบัติ เพื่อความแน่วแน่มั่นคงแห่งดวงจิต ในการปฏิบัติ ก็กำลังก้าวเดินลงมา
จากวัดหลวงพ่ออุตตมะ ต่อด้วยศรัทธา ผ่านป่าเขาลำเนาไพร ใจมั่นในพุทธองค์ ภูผาสูงชันดินหินร้อนเหนื่อยพักก่อนก้าวต่อไป แม้หนทางทุกอย่างแสนลำบา กเพียงใดก็ด้วยศรัทธา ลมหอบละอองฝน ขัดเกลาตนด้วยพระธรรม น้อมใจบูชาพระศาสดา ทุกก้าวย่างศรัทธานำ สู่แสงธรรมวัดดงเก้า
จากวัดวังวิเวการาม สังขบุรี กาญจนบุรี สู่ดงเก้ากัญญาราม อำเภอศรีวราช จังหวัดศรีสะเกษ ระยะทาง 800 กว่ากิโล เป็นเวลาประมาณ 50 วัน เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ในการปฏิบัติขัดเกลาฝึกตนของคณะพระสงฆ์จำนวน 540 รูป ในการภาวนาปฏิบัติ ก็ขออนุโมททุกท่าน อนุโมทนาที่ให้การต้อนรับสถานที่ปัจจัยสี่ทุกอย่างอำนวยความสะดวก ทุกท่านได้มีส่วนร่วม ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ
ของทางไทยทั้งกายใจ ขัดเกลาตนด้วยพระธรรม ศรัทธานำ สู่แสงธรรมวัดดงเก้า
ก็ขออนุโมทนาคณะครูอาจารย์ภารโรงและนักเรียน ที่ให้การต้อนรับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ถวายภัตตาหารทำบุญตักบาตร ห้องน้ำห้องสุขา ต้อนรับคณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่วันนี้ก็จะได้ลากระจรจากเพื่อปฏิบัติศาสนกิจ ในสถานที่ต่อไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประจักษ์เบิกบานมีพระนิพพานเป็นเบื้องหน้าโดยทั่วกัน
ไลฟ์สดก่อน เดี๋ยวหา
แม้หนทางทุกข์ยากแสนลำบากเพียงใด เหงื่อไหลก็ไม่ท้อ ขอเดินต่อด้วยศรัทธา จีวรบางๆกลางลมหนาว ทางยาวสุดสายตา แม้หนทางทุกข์ยากแสนลำบากเพียงใด เหนื่อยก็ไม่ท้อ ขอเดินต่อด้วยศรัทธา ผ่านป่าเขาลำนาไพร ใจมั่นในพุทธองค์ ภูผาสูงชันดินหินดอน เหนื่อยพักก่อนก้าวต่อไป แม้หนทางทุกข์ยากแสนลำบากเพียงใด เหนื่อยก็ไม่ท้อ ขอเดินต่อด้วยศรัทธา
พบกับความประเสริฐ ในส่วนการต้อนรับ กับพี่น้องชาว วังตะที่ให้การต้อนรับและพระสงฆ์องค์ใหญ่เป็นอย่างดี ทั้งสถานที่ปัจจัยสี่ ภัตตาหาร การจัดทำดูแล ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขล้นพระสุขที่ได้ฟังการจาริกธุดงค์ภาวนาเป็นอย่างนี้ก็ขอให้ เป็นอย่างดี
สบายดีนะโยม
ในสติในชีวิตเกิดขึ้น
สู้นะ
การเกิดตา
อยู่ ไม่นะว่า
ในเรื่องทั่วไป ในพระสงฆ์เรื่องต่างๆ
ไม่จริงก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
ทั้งหลาย
ต้องเรียนดีนั่งดี
เดินจาริกธุดงค์แล้ว
ดีนะเกิดตรงนี้ถ้าเกิดในป่าไม่วิ่งเลยนะ
หาต้นเสียงหนึ่ง
ก็มาแสดงนะเด้ คือนี่ล่ะทุกคุณครูกับนักเรียน นักเรียนมาขอ
น้ำนี่เด้
เจ้าค่ะ รับได้เลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวโยมไปอ่าน
มีสบู่ยาสีฟันเก็บ
เออนั่งตามสบายเลยนี่ยังยืนอันนี้ยังยืนตามสบายเลยเนี่ย
แล้วเนี่ยเทรวมแล้วเอาเก้าอี้ซ้อนสองตัว ซ้อนสองตัว
ปู